ทดสอบกันแล้วครับว่าเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะแต่ละ CC เนี่ยประสิทธิภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมแล้วไปเลย Let's go รายการ LABขี้โม้ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมสิโรจน์และนี่คือรายการ LABขี้โม้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะใช้พวกเครื่องยนต์ใช่ไหมจริงๆแล้วเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับก็เหมือนเครื่องยนต์พวกมอเตอร์ไซค์พวกรถยนต์นะครับซึ่งต้องการการบำรุงรักษาหรือการเข้าศูนย์เนี่ยเป็นปกติเลยนะแล้วเมื่อเราพูดถึงเครื่องยนต์ทุกท่านก็จะนึกถึงเรื่องเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันดีเซลและเบนซินถูกต้องไหมครับซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยนิยมใช้น้ำมันเบนซินซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากเหตุผลทางด้านของน้ำหนักนะแล้วก็ต้นทุนการผลิตแต่พอเราพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์เบนซินมันก็จะมีแยกอีกเป็น2ประเภทนะท่านผู้ชมนั่นก็คือเครื่องยนต์2จังหวะและเครื่องยนต์4จังหวะ แล้วเครื่องตัดหญ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับที่นิยมมากที่สุดเป็นในโลกแล้วกันนะก็คือเครื่องยนต์2จังหวะจริงๆแล้วเครื่องยนต์2จังหวะกับเครื่องยนต์4จังหวะเนี่ยก็จะมีข้อดีกับและข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะซึ่งเราเคยได้พูดกันไปใน EP ก่อนๆหน้านั้นแล้วนะลองไปหาดูกันแล้วก็เครื่องยนต์2จังหวะนะครับก็จะนิยมใช้กับพวกมอเตอร์คอร์สนะครับเลื่อยยนต์อะไรก็ตามที่ต้องการแรงบิดสูงน้ำหนักเบานะครับเครื่องยนต์2จังหวะจะได้เปรียบตรงนี้เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเครื่องตัดหญ้า2จังหวะแน่นอนครับข้อดีของเครื่องตัดหญ้า2จังหวะนั้นก็คือแรงกว่าเครื่องยนต์4จังหวะในพิกัดเดียวกันนะครับข้อที่2นะครับเนื่องจากความแรงกว่านี้เองนะครับทำให้เครื่องตัดหญ้า2จังหวะเนี่ยทำได้เล็กกว่าเครื่องตัดหญ้า4จังหวะในขนาดที่เท่ากันนะครับข้อต่อมานะครับการบำรุงรักษาเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายนะ แล้วมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะท่านผู้ชมคือเครื่องยนต์2จังหวะเนี่ยปล่อยมลพิษเยอะมากกว่าเครื่องยนต์4จังหวะนะครับเสียงดังกว่าแล้วก็ต้องผสมน้ำมันในถังเดียวกันนะจุดนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับโอเคครับเมื่อเราทราบโปรไฟล์คร่าวๆของเครื่องตัดหญ้า2จังหวะกันแล้วนะครับเรามาพูดถึง CC นะครับหรือปริมาตรกระบอกสูบหรือ cubic centimeter นะครับเหตุผลง่ายๆนะครับยิ่ง CC เยอะเท่าไหร่แรงม้าหรือ power หรือพลังจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ดูที่ CC ได้เลยนะครับ CC ก็คือตัวกระบอกสูบนะครับเกริ่นนำมากันพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาดูแขกรับเชิญของทั้ง4ท่านของเราก่อนนะครับ ท่านแรกนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าตัวเล็กนะครับ 20 cc MARUYAMA BC 204S นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฝาครอบสีเหลืองสดเลยปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 20 cc นะครับตัวนี้ Made in Japan ทั้งตัวเลยนะทั้งก้านและหัวเครื่องนะ ในชุดนะครับก็จะแถมใบมีดและเลื่อยวงเดือนมาให้นะครับ แล้วก็แถมประแจเบอร์ 8 เบอร์ 10 นะครับ พวกเครื่องมือเปลี่ยนนะครับ พิเศษจริงๆตัวนี้แถมแว่น safety มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับลักษณะเด่นมากๆเลยคือช่วงท่อไอเสียนะครับ เขาจะดีไซน์มาให้เป็นรูปทรงรีนะครับ ลดการตีกลับของท่อไอเสียนะครับ เข้าสู่ตัวผู้ใช้นะครับทำให้ควัน PM 2.5 หรือว่าการระบายไอเสียเนี่ยพุ่งออกไปข้างหลังได้ดีกว่าเดิมที่เป็นท่อทรงกลมนะครับ แขกรับเชิญท่านที่ 2 ของเรานะครับ MARUYAMA BC 260T สำหรับตัวนี้นะครับผลิตที่ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 26 cc เครื่องจะมาพร้อมกับกระปุกผสมน้ำมัน สังเกตนะครับกระปุกผสมน้ำมันตัวนี้ถ้าเราไปผสมกับ 2T ตัวนี้แล้วเอาไปใส่ถังน้ำมันของเครื่องตัดหญ้าปริมาตรเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ คือครึ่งลิตรนั่นเอง ตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันเลยนั่นก็คือมือจับทั้งสองข้างครับท่านผู้ชมไม่เท่ากันนะ ด้านขวาเนี่ยจะออฟเซ็ตหรือว่าระยะเนี่ยสั้นกว่าด้านซ้ายนะครับ เนื่องจากเวลาเราสะพายเครื่องตัดหญ้าใช่ไหมเครื่องตัดหญ้ามันก็จะอยู่ด้านขวา เพราะฉะนั้นถ้าระยะเอื้อมด้านขวาเนี่ยสั้นกว่าระยะเอื้อมด้านซ้ายเนี่ยมันจะถูกหลักในการจับนะครับ มันจะให้ balance กับเราพอดี แขกรับเชิญท่านที่ 3 ที่เราจะเอามาทดสอบกันวันนี้นะ นั่นก็คือ เครื่องตัดหญ้า MARUYAMA BCF 420 HTR สำหรับเครื่องนี้นะครับจะให้ใบมีดทรงมะละกอมาให้นะครับ สายสะพายมาในรูปแบบสายสะพายคู่นะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีแป้นกระแทกเอวนะครับ เนื่องจากไอ้พวกเครื่องรุ่นพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะซีซีสูงแล้วน้ำหนักเยอะมันก็จะมีการ safety การป้องกันของสายสะพายมาให้นะ ตัวนี้นะครับลักษณะเด่นมากๆเลยคือระบบ reverse start นะครับ ดึงง่ายมากๆท่านผู้ชม มันแบบดึงแบบเบาๆได้เลยอะครับ เนื่องจากเครื่องตัวใหญ่เนี่ยปกติแล้วตาม nature หรือว่าธรรมชาติของมันเนี่ยจะต้องใช้พลังในการดึงสูงใช่ไหม ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นระบบที่มันเฮ้ยถ้าเกิดเครื่องใหญ่เนี่ยเราสามารถดึงเบาได้หรือเปล่า มันเป็นการทดอัตราการดึงเข้าไปนะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นคือซุ้มเสียงของเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ทุ้มครับท่านผู้ชมไม่แหลมนะครับ ถ้าท่านเคยฟังพวก โรบินนะหรือมากิต้าเนี่ย 411 เนี่ยมันจะออกเสียงโทนแหลมใช่ไหมแต่ว่าสำหรับ MARUYAMA 42 cc ตัวนี้นะครับ มันจะออกโทนทุ้มนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะชอบนะครับ เพราะว่าเวลาเราตัดหญ้าจริงเนี่ยถ้าเกิดเป็นโทนนุ่มเนี่ยจะสบายหูมากกว่าจริงไหม แขกรับเชิญท่านสุดท้ายของเราคือ MARUYAMA BCF 500 นะครับ ตัวนี้นะครับจากที่ดูรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยหน้าตาใกล้เคียงกับตัว 42 cc หรือ 420 มากๆท่านผู้ชมเหมือนกันอย่างกับแกะ แต่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือปริมาตรกระบอกสูบครับท่านผู้ชม กระบอกสูบตัวนี้ใหญ่ที่สุดในตลาดนะคือ 50 cc เนี่ยถ้าเราดูเครื่องตัดหญ้าที่เป็น brush cutter เนี่ยคือเหลือเครื่องตัดหญ้าสะพายเนี่ย แทบจะไม่มีตัวไหนที่เป็นในตลาด50 cc มีตัวนี้นะครับ ซึ่งแรงจริงๆครับท่านผู้ชม แน่นอนครับสิ่งที่ให้มาด้วยก็ใกล้เคียงกับตัว 42 cc มากๆ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดตัดหญ้านะครับ สายสะพายนะครับ คู่มืออะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่เราพิจารณาเครื่องตัดหญ้าทั้ง 4 เครื่องนะครับ จะมีจุดหนึ่งที่เราสังเกตเลยได้ว่าเครื่องตัดหญ้าแต่ละเครื่องเนี่ยมันมีโค้ดบอกรหัส คือตัว 42 cc เนี่ยทุกท่านสังเกตไหมมันคือ BCF 420 นะ maruyama ผมจะยกตัวอย่างนี้อย่างเช่นเครื่องตัดหญ้า GX 35 เนี่ยมันคือ 35 cc นั่นเองนะครับ โอ้โห อธิบายกันไปพอสมควรแล้ว หลังจากนี้นะครับเราจะไปทดสอบกันแล้วครับว่าเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะแต่ละ cc เนี่ยประสิทธิภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมแล้วไปเลยลุย let's go ทดสอบแรกนะครับที่เราจะพาไปดูนะครับ นั่นก็คือการชั่งกิโลครับ ซึ่งเป็นเบสิกมากๆ ทุกท่านเนี่ยอยากจะทราบพวกเรื่องของน้ำหนักนะว่าแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะต่อไปนะครับเราจะไปทดสอบกันถึงเรื่องของเสียงของเครื่องตัดหญ้าแต่ละตัวเนี่ยว่าปริมาณเดซิเบลเท่าไหร่นะครับ บททดสอบที่ 3 นะครับ เราจะพาไปดูการคายมลพิษนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ย คายมลพิษเท่าไหร่ โดยที่เราจะใช้เครื่องทดสอบ PM 2.5 นะครับ บททดสอบที่ 4 นะครับ เราจะไปดูอุณหภูมิว่าแต่ละอุณหภูมิเนี่ยต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า2จังหวะ การทดสอบต่อไปนะครับ เราจะทดสอบในการยกของนะครับ ซึ่งการทดสอบรูปแบบนี้นะครับ มันสามารถวัดแรงบิดได้ครับท่านผู้ชม เราจะใช้ unit ที่ทดสอบเนี่ยเป็นกิโลแล้วกัน โดยเราจะถ่วงน้ำหนักไว้ แล้วก็วัดแรงบิดว่าแต่ละ cc เนี่ยยกของได้กี่กิโลนะครับ โดยจะใช้เกณฑ์นี้นะครับ
ได้ 24 โล
ท้ายนะครับเรามาทดสอบอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันนะว่าแต่ละซีซีเนี่ยกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับโดยที่เราจะใช้น้ำมัน100มิลลิลิตรนะครับทดสอบแล้วก็กดย้ำไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราทดสอบกันไปครบทุกด่านแล้วนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวผมจะดึงชาร์ตมาก่อนแล้วก็สรุปพร้อมกันนะครับ โอเคครับ ในตารางแรกนะ จะเห็นว่าเครื่องยนต์ 40 cc หรือว่า BCF 420 เนี่ย มีขนาดไม่ได้แตกต่างกับ BCF 500 เลยนะ และน้ำหนักยังเยอะกว่าด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นจุดสังเกตนะ ส่วนตัว BC 204 กับ BC 260 นะ ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ช่องที่ 2 นะครับ เรามาดูการทดสอบของเสียงนะครับ เดซิเบลเนี่ยปรากฏว่าตัว 42 cc นะ มีความดังเนี่ยมากกว่าตัว 50 cc อีกครับท่านผู้ชม โดยที่ตัว 20 และตัว 26 cc เนี่ยก็ไล่เรียงกันตามลำดับนะสำหรับช่องที่ 3 นะครับการทดสอบมลพิษ ตัวนี้ทั้ง 4 ตัวนะครับคายมลพิษ PM 600 บวกเท่ากันหมดเลย เราก็จะถือว่าคายมลพิษเยอะนะครับ 4 ตัวเลย และสำหรับความร้อนสะสมนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่านะครับตัว BTF 500 นะครับทำได้ดีที่สุดเลยครับ สันนิษฐานนะครับน่าจะมาจากอัตราของกระบอกสูบที่ใหญ่ในตอนที่เราทดสอบเนี่ยเราไม่ได้แบบใช้แรงบิดสูงสุดของมันนะทำให้ พลังของตัวของมันเนี่ยเค้นได้ไม่เต็มที่นะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันน่าจะไม่สูง เพราะว่าตัวนี้แหละมันไม่ได้รีดพลังสูงสุดมันออกมานะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวอื่นๆก็ตัวเลขตามชาร์ตเลยนะ
สำหรับความเร็วรอบนะครับ ก็เป็นตัว BCF 500 ที่ความเร็วรอบสูงกว่าตัว 420 นะครับ ความเร็วรอบมันก็จะมาตามขนาดของเครื่องยนต์นะท่านผู้ชม แล้วก็ตัว 204 กับ 260 ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ
แล้วก็แรงบิดนะครับเป็นไปตามคาดหมายนะครับ ผลสรุปก็คือ CC ยิ่งเยอะนะทำให้แรงบิดเยอะขึ้นไปด้วยนะครับ เราจะเห็นว่า 20 และ 26 cc เนี่ยเรียงกันไปตามลำดับเลยนะ ส่วนตัว 50 cc นะครับ ก็ทำได้เยอะที่สุดนะครับ ตามคาดหมายจริงๆนั่นแหละ เรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ตัว CC เยอะกว่าเนี่ยกินน้ำมันเยอะกว่า CC น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้แบบว่าไม่มีข้อกังขาอะไรเลยนะ มีจุดสังเกตก็คือไอตัว 50 cc เนี่ยกินน้ำมันเป็น 2 เท่าของตัว 20 cc เลยนะท่านผู้ชม ตัวเนี้ยจะได้ผลมาเป็นอย่างนี้นะ โอเคครับ หลังจากที่เราทดสอบเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะทั้งหมด 4 รุ่นนะ น่าจะเป็น 4 sector แหละ เพราะว่าในตลาดมันก็จะแบ่ง CC ไล่เรียงกันไปเนี่ย ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ หรือว่าข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการเลือกตัดสินใจซื้อว่าเฮ้ยเราจะใช้ CC เท่าไหร่ ขนาดไหนเหมาะกับเรานะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยเราน่าจะซื้อแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ LABขี้โม้ก็เดินมาสุดทางของคลิปนี้แล้ว ผมสิโรจน์และทีมงานนะครับ ขอตัวลาไปก่อน พบกันฉบับหน้า สวัสดีครับ